กิจกรรมรำลึกความหลัง บทหรรษา มาจับทีมกับเพื่อนๆคนอื่น แล้วไปตะลุย dungeon กันครับ ด้านนี้เนี่ยเล่นแบบสนุกสนุกนะทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียสมากครับ แลกรับ 420 Primogem ทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่กันนะครับผมกับนี่เลยรำลึกความหลังบทหรรษาครับ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด 11 วันครับ และเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมี rank ผจญภัยเกิน 20 ขึ้นไปสำเร็จ quest เทพเจ้าจากเมืองมอนสเตดเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกิจกรรมกัน งาน Thailand Game Show ปีนี้นะครับ มีบูธของ Richman Shop ด้วย ซึ่งสึสึเนี่ยก็จะไปอยู่ที่บูธในวันที่ 19 เวลาบ่าย 1 ครึ่งถึง 3 โมงนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปเจอกันได้นะครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าหน้ากิจกรรมมาปุ๊บ แล้วก็กดรายละเอียดของกิจกรรมได้เลยครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะพาเพื่อนๆไปจับคู่กับคนอื่นนะครับ3คนเนาะเป็นทีม 4 คนแบบนี้ หลังจากนั้นครับเขาก็จะพาเพื่อนๆไปทำภารกิจต่างๆกัน ก็จะมีภารกิจในแต่ละด่านบอกแบบนี้ครับ ใครร่วมมือเยอะหน่อยนะครับก็จะได้คะแนนมาเยอะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยแค่เดินเดินตามไปให้ผ่านก็ได้คะแนนเหมือนกันนะครับ ระหว่างทางก็จะมี buff ค่าพลังงาน heal ต่างๆ และในด่านสุดท้ายนะครับเขาเนี่ยก็จะเอา buff ทั้งหมดที่เพื่อนๆสะสมมามาใช้ได้ด้วยครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเริ่มกันเลยครับ ในวันแรกนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถเก็บเจ้าดาวหรรษาแต้มตรงนี้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 300 แต้มนะครับ เพื่อนๆก็จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ 500 แต้มนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเพชรทั้งหมดของกิจกรรมนี้ ซึ่งก็คือ 420 Primogem นั่นเองครับ ในแต่ละ 2 วันนะครับขีดจำกัด 300 นี้จะค่อยๆเพิ่มทีละ 200 ครับ จนครบ 700เดี๋ยวในวันแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาจับคู่กันเลยครับ ก็กดจับคู่ไปแบบนี้ กดยืนยันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะวาร์ปเข้ามาในด่านแบบนี้ ด่านนี้นะครับเขาบอกว่าแรงหนุนนะ ให้หลังจากปล่อยปฏิกิริยาธาตุไฟครับ ผมเปลี่ยนเป็นตัวละครอย่างอเล็กจิโนมาดีกว่า เป็นเกี่ยวกับธาตุไฟหมดเลยครับทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไฟครับ
メリュジーヌはフォンテーヌが誇る美しき生命体だ。
เราเตรียมตัวพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกัน
あっちは
彼女らとは良い
เลยครับ
ベランダの花が
関係を築く。
เขามี buff ให้เราเลือก3 buff นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆอยากได้ buff ไหนเพิ่มเติมก็เลือกกันได้เลยครับ เข้ามาในด่านเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ ด่านนี้นะครับของผมเนี่ยให้เพื่อนๆช่วยกันเก็บเหรียญครับ เก็บครบแล้วก็ผ่านเรียบร้อยครับ ซึ่งด่านเมื่อสักครู่นี้นะครับเขาให้ทำเอาระเบิดไปโจมตีศัตรูเนาะแต่ว่าทุกคนในทีมของผมเนี่ยก็คือประจันหน้ากับศัตรูกันสุดฤทธิ์ครับ บอกแล้วว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นกันได้แบบชิลๆเลยครับไม่ต้องไปคิดมากครับอันนี้เขาบอกว่าให้กำจัดศัตรูทั้งหมดครับ อันนี้สนุกเลยครับอันนี้สบายผมละ สำเร็จครบ4ด่านก็จะเป็นคะแนนรวมมาแบบนี้ครับ ก็อย่างรอบนี้รอบแรกผมเล่นเนี่ยก็จะได้อยู่ที่115คะแนนเพื่อนๆก็เล่นวนไปแบบนี้ครับ มาต่อรอบ2สักหน่อยครับไป รอบ2นะครับถ้ามีโล่นะครับจะสามารถเปิดให้กับเพื่อนๆได้ปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุหินเพิ่มขึ้นก็ต้องมีปู่ซะแล้ว แต่มีคนเล่นปู่ไปเรียบร้อยครับ ผมเอานิวิเลตไปเลย ยังไงทีมผมเนี่ยก็มีหินเยอะแล้วเราก็เอานิวิเลตไปเลยครับ กำจัดศัตรู16ตัวครับด่านนี้ อย่างรวดเร็วอ่ะทุกคนอย่างที่ผมบอกนะทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับว่าเราจะต้องผ่านทำไมทีมเราเล่นไม่ดีหรือว่าเราเล่นไม่ดีก็ไม่ต้องไปสนใจครับเรามีหน้าที่แค่เล่นให้มันแบบผ่านๆเอาเพชร Primogem พอแล้วครับ
討伐となるがいい。私は帰ってきた。静粛にここにある。
ローズクラッカー。スピナディロースは特注版よ。
いざ。
ローズクラッカー。
頭を垂れろ。討伐となるがいい。
私は帰ってきた。静粛に。難攻不落。
私が
ด่านสุดท้ายเนี่ยเวลาให้พอดีใน 60 วินาทีนี่ถือว่ายากมากๆเลยครับ สำเร็จทั้ง 4 ด่านเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้คะแนนรวมออกมาแบบนี้ครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 2-3 รอบอะไรแบบนี้ หรือจะรอเขาปลดทีเดียว 4 วันแล้วก็มาทำตอน 700 แต้มก็ได้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาแลกรับตัวของ Primogem ตรงนี้ได้นะครับ นี่เลย ซึ่งรวมๆแล้วตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 420 Primogem ด้วยกันครับ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะทำง่ายๆแบบนี้เลยครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมรำลึกความหลังโหมดหรรษานะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมนี้เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าครับคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 154,467 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็ไซโลเนนก็ขอตัวไปตะลุยมอนกับคนอื่นต่อแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ
それじゃあ行くよ。
Next time, let's go fish blasting together.